ผมก่อนจะมาก็มาก่อนเลยนะก่อนที่ผมจะเข้าเที่ยวลาวนะ ผมศึกษามาเยอะ เราต้องศึกษาใน
ทีแรกกลัวไหม
เราต้องคุยกับคือ มีเพื่อนเป็นคนลาวนะเขาต้องคุยเราก็คุยศึกษาเขา
ครับ
ตลอดไง ว่าประเพณีมันเป็นไง กฎหมายมันเป็นไงอย่างเงี้ย
กลัวไหมทีแรกคิดว่า
นะ
ตอนมาครั้งแรกกลัวไหมคิดกลัวไหม
ไม่ก็มากับเพื่อนอะตอนนั้นอะเมื่อก่อนมากับเบาเอ
มากับเบาเอทีมงานบ้านนา อ๋อ
สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของพ่อน้องปาล์ม Channel มื้อนี้ก็มาหาทางน้องบันและก็หนุ่มไทย
พี่อัน ยอมรับไหมว่า
ใจเกินร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าพี่น้องอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศก็
น้องเขาสวย ยอมรับไหมว่าน้องเขาสวยพี่
ยินดีต้อนรับเนาะเข้าสู่ช่อง
ผมบอกว่าไม่สวย
พ่อน้องปาล์ม Channel อ่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยบ่ซักษาเสียเวลาเนาะว่าพี่น้องในประเทศและก็ต่างประเทศฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาในเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย
น้องน่ารัก
แต่งแต่งเนาะ
ใช่ไหมอ่ะ ถ้ามันอยู่ว่าอยู่ที่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ
ใช่ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่า
อย่าลิ้นโทรศัพท์นะน้องบัตร
<laughs> น้องก็เขินเนี่ย
น้องเขินบ่ โอ
โอ้เพิ่งจะ
้
เราพูดตรงๆ
คนพูดตรง
<laughs>
อืม
ถ้า ได้แต่งดองนี่ สิจัดอยู่พี่บ่นี่ ถ้าสมมุติว่ามือใดมือหนึ่งได้แต่งดองก็จัดงานอยู่พี่แล้วเนาะ
อืม
พี่จะเอาขันหมากมาแต่บ้านไหม
ไหม
ถ้าสมมุตินะ
เอ้าเราสมมุติให้สมมุติ
อ่าสมมุติไว้สมมุติไว้
เพราะว่า ทุกอย่างเขาต้องสมมุติก่อนเพราะว่ายังไม่ได้เกิดขึ้นจริง
ใช่
เนาะถ้าเขาสิเว้าไปโลดก็บ่แม่น เขาต้องสมมุติเอาก่อนใช่
สามเทื่อแล้ว
สามรอบแล้ว
โอ้
<laughs>
พูดให้อ้ายงง
แม่
อ๋อวันนี้เข้าห้องน้ำหรือว่าวันนี้
พี่พี่มาทันอันเขาครัวหัวงัวไหม
แม่มันดึกนะ
เขาครัวหรือยังหัวงัว
ว่าตอนแรกว่านี่ดิ
อ๋อ
หมดแล้ว
ที่บาบอยมาเป็นเคยมาเป็นเคยอยู่นี่ไหม
ไม่เห็นหัวบอบอยเลย มาไม่เคยเจอ
มาไหม
มาไม่เคยเจอ
มา
อย่างนี้ต้องไหม อืมโดยโดยโดย
อ๋อ
อัน
ได้พันแน่
อืม
เหตุงานอันบุญนี่
ปลาวันนี้ละ
มันงบหลายบ่น้องฝันหรือยังบ่ได้สรุป
ยังบ่ทันได้สรุป
ยัง
มา
พัก
ขุดดินใส่
ผ่อนอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้สรุป โอ้
โอ้
ถือว่าสุด
ยังบ่ได้ทันสรุป
ตั้ง
ยอดเลยนี่
แม่นตั้งแต่อัน บ่าวไทยมานี่ลูกพี่มาได้จักวันแล้วลูกพี่
สิบสิบเอ็ดวัน
วัน
อืม
ครั้งที่แล้วนะ
โหดจริง
ครั้งที่แล้วนะผมเสียดายอยู่ผมไม่ได้อยู่
อืม
ผมไปปากเซ่ครั้งที่แล้วนะ ผมว่า
ก็เลยไม่ได้ถ่ายน้ำเด้
อืมพอดีเลยเนี่ยอืม
ใช่ผมไม่ได้อยู่
มันหาว่าจะหารถน้องก็อยากไปปักเลย
ไปตอนไหนอ่ะ ไปไหม
เนี่ยไปวัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
วัดภู อยากไปไหม
แม่ไป
เออต้องน้องต้องเคลียร์กับอ้ายเพิ่น
แต่บ่มีหมู่
เพราะว่าคนเติมน้ำมันอยู่นู่น
ถ้าบ่มีหมู่ก็บ่กล้าไป
อ้าว
จุ่มอ้ายนี่แหละเป็นหมู่
ไม่ ไอ้ก็ชวนน้องเขาไปก็หน้าเมื่อคืนอ่ะ
บ่นั่นยันแม่เพิ่นบ่ให้ไปเพิ่นก็ เรียนหนังสืออยู่ย้านแม่เพิ่นบ่ให้ไป
แล้วหมูมันยังหมดอ่ะ
มีหมู่
มีไผเบิดได้หั้นก็มีครอบครัวเบิดแล้ว
บอก โอ้ พี่อันเอกเข้ามาบ่อยไหม
ก็บ่อยู่
วันละสามสี่รอบ
ก็บ่ได้ถึงขนาดนั้น
นี่แหละคนรักจริง
ๆอืม
ถือว่าอันทางด้านอ้ายบ่าวไทยเพิ่นนี่เป็นคนใจร้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะใจสปอร์ต พร้อมที่ช่วยเหลือทุกอย่างถ้ามีเรื่องขาดเขิน ถ้าขาดเขิน ถ้าพอช่วยได้ก็ช่วยเนาะลูกพี่ ถ้า สมมติว่า น้องบันอยากกินลูกตาลพี่ขึ้นได้ไหมนะ
บอก
นั่นไง
หัวเลยน้อง
สงสัยไม่
โอ้แม่
ถามอะไรแบบนั้นเจ้
โอ้ถามอะไรถามไม่
เอ้าคนรักกันต้องทำให้กันทุกอย่างนะพี่
ถามไม่คิด โอ้
<laughs>
แม่ พูดไปได้
หยอกเล่นๆลูกพี่
พูดไปเรื่อยเลย
อืม พูดไปเรื่อยเปื่อย
โอ
เอาตังหยอก้เพิ่นพี่น้องเลยเนาะเจ้าหน่อยเพิ่นเหงาเจ้าหน่อยเพิ่นอยากเมื่อไป
เพราะว่าเขาก็เริ่มเรื่องกันแล้วเด้เนาะมาหลายมื้อแล้วเนาะลูกพี่
แมน
บอกว่าพูดเลยอะไรคือเรื่อง
เรื่องนี่เข้าใจไหมลูกพี่
คำว่าเรื่อง เริ่มคุยกันเริ่ม
แบบว่า
รู้
รู้จักกัน
ถ้าว่า
รู้จักนิสัย
ถ้าว่าเริ่มคุ้นกัน
เริ่ม
อ๋อ
ใช่ใช่
สนิทนะ
ใช่
โอเค
เนาะ
ใช่แล้ว
โอ้เว้าไทยเป็นแท้
อ๋อ
โอ้พูดเป็นด้วยฮะ
พอไทยไม่ค่อยเก่ง
บอกว่าถ้าพูดพูดกับคนไทยต้องพูดไทย
อ๋อ
เมียน
ถ้าพูดกับคนลาวต้องพูดลาว
อ๋อ
ใช่ใช่เพราะว่าไอ้คำบางคำเราก็ฟังไม่รู้ไงมันไปแปลไม่ออก
ครับ อ๋อครับครับ
ไม่เข้าใจเนาะบางคำใช่ใช่
จากนี้ต่อไปผมจะไม่พูดลาวอีกแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ครับพูดกับพี่ผมจะไม่พูดลาวอีกแล้วจากนี้ไป
ผม ใช่
พูดยังไงกับพี่เขา
ฮะ
อืม
เมื่อคืนนี่
พูดเลย
พูดไทยอ่ะ
ได้กินเบียร์ไหมพี่งานบุญ
อืม
กินเบียร์ไหม
อืมกินไปหลายขวดอยู่
หลายเติบกินหลายเติบอยู่เนาะ
ผมน็อกเลย
นะ
น็อกเลย
กินยังไงเนาะ
วันนี้อัน
เบียร์
เอ้า
น็อก
อืม
ไข่นกเหรอ
ผมไม่ได้น็อก
อ๋อ
มาได้สิบ
มาไม่ได้เลยน็อก
กว่าวันแล้ว
ไปกินที่ไหน
ลูกพี่เพิ่นมาหา
นี่
ใช่
สาวลาว
เซโน
พี่พี่
เอางาน
งานบุญเซโนคือ
พี่คาดว่าวันไหนจะกลับเนี่ยนะ วันไหน ไปตามอารมณ์
มันคิดว่างั้นเนี่ยตามอารมณ์
อ๋อ
ถ้าอยากกลับก็กลับเลย
อืม
กลับเลยพี่อยู่ระยองไม่ใช่เหรอครับ
เลยเลยเลยไปหน่อยเลยจังหวัดเลยไปหน่อย
<laughs>
เลยจังหวัดเลย
แบบว่าพี่เพิ่นมานี่เพิ่นก็มีแบบ
หยอกพี่กันหยอกพี่กันนะ
เอกสารพาสปอร์ตสปอร์ตเนาะก็ ถ้าสมมุติว่าอัน เอฟ ซี ยังมาเที่ยวฝั่งไทยนะบางคนเพิ่นก็กังวลเรื่องเจ้าหน้าที่ แบบนี้นะพี่ แต่ว่าตอบตรงนี้เลยว่า ยังบ่มีไผมาใหม่เนาะ
มันมันมีหลายคนอยู่ทางบ้านนะมันมีหลายคนอยู่
เห็นไหม
บอกว่ากลัวนี่แหละไม่ว่ามันดูข่าวดูอะไรเงี้ยมันคลิปอะไรมันมันจริงในคลิปมันก็นั่นไม่ได้หรอก
พี่พี่อธิบายหน่อย ไม่ไม่โดนจับไหมใช่ไหม
ไม่มีพาสปอร์ตเราทำคือเราทำถูกกฎหมายใช่ไหม
ใช่
เราไม่ผิดกฎของเขาอ่ะ เราทำเราไม่ได้ทำผิดกฎระเบียบของเขาเนี่ย
ครับ
ใช่ใช่
เราไม่ได้ผิดประเพณีของเขา
ครับผม
อ๋อ
ผมเนี่ยผมก่อนจะมาก็มาก่อนเลยนะก่อนที่ผมจะเข้าเที่ยวลาวนะ ผมศึกษามาเยอะ
ที่แรกกลัว
เราต้องศึกษาใน เราต้องคุยกับคือ มีเพื่อนเป็นคนลาวนะเขาต้องคุยเราก็ศึกษาเขา
ครับ
ตลอดไง ว่าประเพณีมันเป็นไง กฎหมายมันเป็นไงเงี้ย
กลัวไหมทีแรกคิดว่า
นะ
ตอนมาครั้งแรกกลัวไหมคิดกลัวไหม
ไม่ก็มากับเพื่อนตอนนั้นอ่ะเมื่อก่อนมากับเบาเอ
มาก็เบาเอทีมงานบ้านนา อ๋อ
วิธีคิด
บ่ได้ชวนเพิ่นมาเล่นอยู่มื้อหน้าชวนเพิ่น เนาะพี่น้อง มาเที่ยวลาวกับมีประสบการณ์หลายๆอย่างทั้งได้ไปลุยขี้ตม
อืม
เนาะพี่
แล้ววันนั้นที่ว่าจะไถนาลองแล้วได้ลองอีกไหม
ไหน
ไถนาเนี่ย
อืมยังไม่
ยังไม่ได้ลองอีกอยู่ ลองวันนั้นบอกเวียงชัยว่าย่านรถสายลงให้มีน้ำอยู่ดาวอ่ะ
พี่ <laughs> ใช่อัน มาที่นี่ก็ สบายเนาะพี่เนาะเพราะว่า พี่อันอยู่ ประเทศไทยนะขออนุญาตถามว่าพี่ เฮ็ดงานอีหยังพี่
ถ้า ถ้าเราไม่ไม่มี มีงานรับเหมาข้างนอกใช่ไหมมันก่อสร้างอ่ะคงจะเข้าไปอ่ะ
อ๋อ
เอาเข้าสวน
ส่วนอหยังพี่
สวนทุเรียน
ทำไมพี่ไม่ปิดมาโซเรียนมากิน
มาฝากแน่เนาะ
<laughs>
มันมันยังบ่สุกว่าช่วงที่พี่มา
ไม่เอา มันแพงจัดเลยนะ
อ๋อ
นี่มันแพงนะ
แต่พี่ได้มาจากหน่วยหนึ่งอุ้มมาเนาะ
นะเอาอุ้มมา
อู้
โอ้
<laughs> พี่ก็ถ้ากลัวคนเจอพี่ก็ยัดเข้าเชื่อน
มันมันตอนตอนตอนผมขึ้นรถมานะ มันมีคนใต้อยู่คนนะ
ครับ
มาสองคนผัวเมียแล้วมันไม่เอาทุเรียนแก่ คือเขาซีนมาก
อ๋อ
ใส่กระเป๋ามาด้วย แล้ว ไอ้
มันพอ
คนขับรถมันบอกว่า เอาขึ้นรถไม่ได้
ใช่
มันมีกลิ่น
อ๋อ
กลิ่นมันแรง
กลิ่นกลิ่นไม่หอมด้วย
ลูกพี่เป็นเจ้าของสวนทุเรียนตัวนี้เนาะ
ใช่นี่ครับผมก็ถามเพื่อว่าถ้า เอฟ ซี ที่ตามเบิ่งถ้าสิฮักมักน้องก็ต้องเรียกว่ามีงานรองรับไว้เฮ็ด เพราะว่ามีกรณีหลายกรณีที่ว่า มาแต่งสาวลาว ไปได้แล้วพาสาวลาวไป ลำบาก
แม่น
เพิ่นก็บ่อยากไปนำเนาะพี่
ใช่
เห็นเห็นว่า
เออ
สาวรจนาเนาะ
แม่น เอารถจะนานเอาชาวไทยมาลำบาก
ยัง อ่า
โอ้มันต้อง มีงานรองรับ ไม่มีงานแล้วก็เป็นเรื่อง
ต้องหาเช่น
อืม
ล้างห้องน้ำเนาะ
<laughs>
ถือว่า
หัวเลยน้องบัน
ใช่ถือว่าน้องบันนี่
เออ no no no
เพิ่นเป็นคน
มันมันมันมีลงเฟซอยู่นะ อยู่สวรรค์นี่แหละ รับสมัครหาคนงานอ่ะ
อ๋อต้องอย่างนี้ต้องให้บาบอย
อืม
บาบอยเป็นคนใช่
เด็กเด็กเสิร์ฟ
เป็นคนล้างห้องน้ำ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไหว
มา
อืม ถือว่าถ้าเป็นไปได้นี่ถ้าแต่งได้แต่งงาน มือใดมือหนึ่งได้แต่งงานกับสาวลาวนี่พี่อยากอัน อยากใช้ชีวิตอยู่ลาวหรืออยู่ไทยพี่
ถ้าว่าจะอยู่ยาวเราเราอย่างเดียวก็ไม่ได้แล้วก็ต้องทำมากินใช่ไหม เพราะว่าที่นี่มันก็เงินมันลำบากนะ
แม่นแม่นถ้าอยู่ไทยโอ้โหไร
อืม
โอ้ยถ้าอยู่ลาวขอโทษต่อไป
แต่เวลามันลำบาก
ใช่ทันทีนะ ถ้าอยู่ไทยก็ไม่ได้ ถ้าสมมุติว่าถ้าอยู่ลาวก็พี่ก็สร้างบ้านไว้หลังนึงแล้วก็สร้างบ้านบ้านไว้อยู่ไทยหลังนึง ไปไปมามา
ใช่ก็ต้องไปนั้นแหละ
ใช่ไหมใช่ไหมพี่ อ๋อ
มันก็ต้อง ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเราก็ต้องทำงานนะ
ครับผมถ้ามาทำงานแถวบ้านทำก็คือไถนาอย่างเดียว แล้วก็ขับรถตกน้ำเฉยเนาะ คือว่ามันบ้านน้องบันนี่ ธรรมชาติดี นั่นบ่บ้านบ้านโคกใหญ่บ่น่ะ อ๋อติดกันเลย เอาเมื่อทั้งนี้บ่ได้บ่
อืมมันมันอยู่ระหว่างกลางอ่ะ
แต่ย่านอะไรขี้ต้ม ยามดำนาแห่งขี้ต้มลายเป็นย่าน
น่าแต่มันน่าสนุกนะหน้าฝนอ่ะ
ใช่เมื่อคืนนี้มีใครเต้นไหมพี่
โอ้ย นะ
มีไหมคนเต้น
มีตอนผู้เฒ่าอ่ะ
อ๋อพี่ทำไมไม่ขึ้นลำวง
น้องบันเด้เต้น ใช่ไหมน้องบัน
บ่ได้
เราต้องเอาใจใส่เนาะ มักใครชอบใครก็ต้องเอาใจใส่
ใช่มักใครมักใครชอบใครมันก็ต้องใส่ใส่ใส่ดูแลไง
นี่
ใช่ไหมนะ
ใช่ใช่
คนเราน่ะ
หืมว่าไงบอย
ใช่ใช่
แม่นแม่นแม่น
ถ้าวันใดวันหนึ่งบอกถ้าไม่รักกันก็บอกตรงๆ
อืม
ใช่ไหมพี่แต่ละคนต้องการความชัดเจน
ใช่
ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่ง ถ้าไม่รักไม่ชอบกันแล้วก็บอกกันตรงๆบ่ต้องไปนอกใจกันเนาะ
บ่ว่าจะเป็นฝ่ายไทยหรือฝ่ายลาวเนาะ
แต่ละคน แม่นสุดท้ายถ้านั่นก็มันก็สิมีกระแสดราม่าทางด้านลบ นั่นก็สิถ่ายคลิปลำบากอีกพวกผมก็เนาะ
ใช่มัน ดูข่าวอยู่เหมือนกันดูเหมือนกัน
<laughs>
เห็นกระแสนะดูเลย
ถ้าวันหนึ่งถ้าไม่ชอบกันแล้วก็
พี่ แบบว่ามีความกลัวในใจบ่
นะ
แบบว่ากลัว แบบว่าเห็นในข่าว
เรื่องอะไร
เรื่องที่ว่า
ยันผิดหวังบ่
นอกใจกันแม่นเนี่ยแม่น มีความคิดนิดๆบ่
ไม่หรอกถ้าเราเชื่อใจกันนะ
ใช่ใช่
ถ้าเชื่อใจกันนะ
คนเราต้องมีความเชื่อใจ
เชื่อมั่นในตัวเองนะ
ครับ แต่ว่าน้อง น้องบันนี่ไม่ปากเลยนะ
เพิ่นอยากนอนเด้
อยากนอนแห้งบ่
ก็อยากนอนอยู่แต่ก็บ่ไป
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ไม่ได้นอนแล้วเนาะเพราะว่างานเวียกงานตั้งแต่เมื่อวานนี่แล้ว
เฮ็ด บุญแจกเด้เมื่อคืนนี่เนาะบุญแจกพ่อบ่งานจนแจ้งเลยไหม
ข้าวข้าวก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อ
ระวังจ่อยนะ
อืม
<laughs> คนคิดเยอะไงเหมือนเห็นไหมน้องแดงที่ว่าพ่อแล้วก็เสียคือกันแล้วคิดเยอะแล้วจนจ่อยลง
เออ
เนาะ
ผอมลงไม่กินข้าวกินน้ำ
ใช่ เออ
ใช่
กินก็กินเดียวกินนิดเดียว
ตัวละอ้อยเฮ็ดจอจ้อย
ใช่แล้ว
เออเพราะมันจ่อยอยู่แล้วป่ะ
เนี่ย
ตอนนี้ก็ เป็นเวลาหลายโมงแล้วได้นี่เนาะ ก็น่าสิถือว่า ก็รับประกันได้ว่าทางอ้ายบ่าวไทยผู้นี้เพิ่นจริงใจพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่จริงใจเลยก็จริงจัง
จริงใจอยู่เพิ่น อันนี้ก็คือเพิ่นมาล้มสาวได้นี่พี่น้องเนาะ มาล้มสาวความหมายนะพี่น้อง ก็บ่ถึงขั้นว่าสิแต่งกันบ่ทันที่แต่งกันแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการเอาใจใส่ฮักแพงเบิ่งแยงดูแลกันธรรมดาเนาะพี่
แม่
คนเราน่ะต้อง คบกันยาวๆก่อน
ใช่
ผมสังเกตเบิ่งเห็นไหมคนดาราน่ะคบกันเจ็ดแปดปีไม่ได้แต่งเลย
เออ
ก็มี
บางคนบางบางคนคบกันเจ็ดแปดปี พอแต่งแล้ว ไม่อยู่ไม่นานก็เลิกกัน
ใช่ แต่ว่าเขาต้องคบหาดูใจกันเชื่อใจกัน เอาไปแต่งก็ได้มันบ่สายเนาะ
ใช่
ถ้าบางคนเพิ่นมานี่มีบ่าวไทยผู้หนึงเพิ่นเคยมาออกข่าวในช่อง YouTube อยู่ มาแหละจะคอผู้สาวโลดภายในมือเดียว
เว้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ไผสิเอาเนาะ
ใช่
เป็นไปไม่ได้พิษธรรมชาติไปจังซั่น
มันไม่เคยคุยกันมาก่อน
แม่นครับผม เอาถือว่าได้คุยกับอ้ายเพิ่นเนาะแล้วก็ทางด้านน้องบันโดนพอสมควรจังใดก็ขอบคุณขอบคุณเด้อเพื่อสองท่านที่ให้สัมภาษณ์
ก็โดนพอสมควรเนาะ เลย
ในมื้อนี้เนาะเป็นกำลังใจให้ลุงเจ้าสองคนให้สมหวัง
สบายดี แม่
เนาะ ให้สมหวัง นำกันนำความฮัก รักข้ามโค้งก็อยากให้เกิดขึ้นอีหลีอยู่ในบ้านโคกนี่เนาะ
จ้าจ้า
เอาโอเคบัดนี้อยู่ดีมีแฮงเด้อเบิดสองท่านสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
ดีพี่น้องเบิด
เลย